วันนี้แหละเราจะขายให้ได้
อันนี้เดินทางมาจากไหนครับ
กรุงเทพค่ะ
กรุงเทพ อันนี้เคยมาที่นี่บ้างหรือยัง
เคยมาครั้งหนึ่งแต่วัดไม่เปิด
เคยมาครั้งหนึ่ง อ๋อ
ก็เลยวันนี้มาอีกเขาบอกว่าเปิดที่เก้ามีนา
อ๋อครับ แล้วนี่ที่ตั้งใจมาเนี่ยตั้งใจจะมาทำอะไรครับ
เอาโฉนดมาค่ะโฉนดมาใช่ค่ะ
เอาโฉนดที่ดินมา มาเข้าร่วม
มาเข้าร่วม
อืม มีความศรัทธายังไงถึงถึงได้นำมาที่นี่
ก็จริงๆแล้วอ่านอ่านเจอใน YouTube อะค่ะเห็นใน YouTube
ครับ
แล้วก็เห็นว่า คนเข้ามาแล้วเขาบอกอุ้ยโฉนดเขาขายที่ได้เป็นร้อยๆแปลงเลย
อืม
พี่ก็เลยว่าเออเราก็มีของเราเราก็เลยเอามาเพราะอยากจะขาย
อยากลองมาบ้าง
ใช่เราก็เลยเอามาบ้างอยากจะขาย
อ๋อ ประกาศขายไว้นานหรือยัง
หลายปีอะ
นะ หลายปีแล้ว
อืม
แต่ก็ยังขายไม่ได้
ยังไม่ได้แต่วันนี้แหละ
ขายแพงไปหรือเปล่า
ฮะ
ขายแพงไปหรือเปล่า
วันนี้แหละเราจะขายให้ได้ <laughs> เดี๋ยวเอาทรายไป
อ๋อ
โปรยแล้วก็โอเค มีคนเขาบอกว่าพอทำพิธีที่เนี่ยยังไม่ทันลงไปโปรยทรายเลยก็ขายได้มีคนโทรเข้ามาซื้อแล้ว
อืม ครับ
ใช่ค่ะจากประสบการณ์ของคนอื่น
อืม อ่า แล้วที่ที่บอกขายไปนี่เยอะไหมครับ
เยอะ
กี่แปลงนะ
แปลงเดียวเลย
แปลงเดียวประมาณกี่ไร่
ห้าสิบหกห้าสิบหกไร่
อ๋อห้าสิบหกไร่ บอกขายที่ราคา
ค่ะ สองพันหนึ่ง
สองพัน สองพันหนึ่งร้อย
หนึ่งร้อยล้าน
ล้าน โอ้โห
ใช่ค่ะ
นะครับ แสดงว่าเป็น
มันมีโรงแรมด้วยค่ะเรามีโรงแรมด้วย
ครับ อืม อยู่ในเขตไหนนะครับ
อยู่หัวหินค่ะ
หัวหิน ก็ถือว่าเป็นเมืองท่องเที่ยว
ใช่ค่ะ
อ่า เขตเศรษฐกิจด้วย
เป็นเมืองท่องเที่ยวเศรษฐกิจด้วย
อ่า อันนี้ใครได้ไปนี่ถือว่าโชคดีเลย
โชคดีเลยสู้ราคาหน่อยสู้ราคาหน่อย
อ่า ซื้อราคาหน่อยเนาะ เพราะว่าที่น่าจะสวยนะ หัวหิน ติดทะเลเลยไหม
ติดทะเลค่ะหน้าติดทะเลหลังติด
โอ้โห
ถนน เพชรเกษมอ่า
เพชรเกษม อืม ก็วันนี้มาขอให้โชคดีขายได้แล้วกัน
โชคดีค่ะสาธุสมพรปาก
นะ บารมีของหลวงพ่อสง่าเนาะ
ค่ะ
อุตส่าห์มารอแล้วนี่คือเอาเอกสารไปยื่นเรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วค่ะแล้วก็นั่งรอ
อ๋อ ทรายก็บูชามาแล้ว
บูชามาแล้ว
เรียบร้อยรอเข้าพิธีอย่างเดียว
รอเข้าพิธีอย่างเดียว
แล้วก็วันนี้เขามีการปลุกเสกวัตถุมงคลด้วย
ใช่ค่ะอ่าฮะ
อ่า ในช่วงบ่ายก็รอรับแจกพระ
รอแจกรอแจก
พระปิดตา
คนมารอกันเต็มเลยค่ะ
อ่า วันนี้ก็จะแจกน่าจะเป็นพันคิวเหมือนกัน แต่ก็คนน่าจะเกิน
โอ้โห อ่า
อ่า โอเค ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ